สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนเมษายน 2568 เนาะสำหรับชาวราศีสิงห์จะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 21 สิงหาคมนะคะ ได้ไพ่เพจมา เป็นใบแรกนะไพ่เพจเนี่ยเป็นไพ่เรื่องของความสงสัย เนี่ยสงสัยและอยากจะพิสูจน์อยากจะค้นหาความจริงเลย <laughs> จริงๆในส่วนตัวเนี่ยเป็นไพ่เสือกนะ <laughs> เสือกอันนี้ชอบยุ่งวุ่นวายเรื่องชาวบ้านเห็นไหมเรื่องคนอื่นนี่กลายเป็นงานของเราอะไรประมาณนั้นนะ นะแต่ในแง่ดีก็คือเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดด้วยช่างสังเกตนะคะเป็นคนช่างสังเกตเป็นคนที่มักจะต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะสิ่งที่สำคัญ นะคะหรือหมายถึงการเฝ้าระวังเนี่ยก็ได้ด้วยเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำงานเนี่ยบางครั้งเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่า ให้ระมัดระวังเรื่องของ ข้อเสนอหรือการเจรจาหรือการตกลงใดๆทั้งสิ้นเนี่ยนะคะ มันจะไม่ได้อย่างที่เราคิดเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นะคะถ้าเกิดว่าต้องมีการเซ็นเอกสารสัญญาอะไรใดๆก็ตามที่มีผลทางด้านกฎหมายเนี่ยนะคะคุณต้องดูดีเทลให้ดีๆนะคะก่อนที่จะมีการตัดสินใจนะดูให้ละเอียดรอบคอบนะคะแล้วก็ต้องทำให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามเป้าประสงค์อย่างที่ควรจะเป็น ก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะอะไรที่มันไม่ใช่ ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงให้มันถูกต้องประมาณนั้นนะมันก็เหมือนกับการเจรจาซื้อขายแม้กระทั่งเรื่องของการทำงานนะคะการจ้างงานนะคะการซื้อสินค้าอันนี้มันทั้งหมดทุกสิ่ง everything jingle bell ทุกอย่างนะคะคือเวลาพูดถึงเรื่องดีลเนี่ย <laughs> ดีลนี่มันไม่ใช่แค่ในเรื่องของ การทำงานในบริษัทหรือเป็นลูกจ้างคือทุกอย่างอะที่ต้องมีการตกลงนะคะต้องตกลงสองฝ่ายการเทรด การแลกเปลี่ยนอะไรประมาณนั้นนะคะหรือแม้กระทั่งคำสัญญาอะไรอย่างเงี้ยการตกปากรับคำอย่างเงี้ยได้หมดนะคะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสองฝ่าย นะคะที่ต้องมาพูดคุยกันแล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่มัน คือทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามที่ตกลงไงแต่ถ้ามันไม่ใช่เนี่ยบางทีก็ต้องมีการเปลี่ยนให้มันมีการตกลงหรืออาจจะต้องมีการแก้ไขอะไรประมาณนั้นนะเรื่องการทำงานก็เหมือนกันเหมือนกับเวลาหัวหน้าสั่งงานให้มาทำเงี้ยโอ้โหบอกให้ทำเสร็จนู่นนี่อีนี่ไม่เสร็จหรือเสร็จแล้วแต่ไม่ work <laughs> นะมันควรจะได้อย่างนี้แต่ทำอีกอย่างนึงมาอย่างเงี้ยก็ถือว่าไม่ได้เป็นไปตามข้อตกลงก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขนะคะอาจจะมีช่วงลักษณะที่ว่าแบบ หงุดหงิดงุนง่านก็ได้นะบางทีอาจจะต้องมี ถึงไม้ถึงมืออะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะเป็นประเภทแบบอาจจะมีการถูกตำหนิถูกด่าทออะไรก็ระมัดระวังเอาไว้นะคะ The World ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคุณได้ไพ่ The World มาด้วยแปลว่ามันก็สำเร็จหรือ completion เพราะว่างานใดๆก็ตามที่คุณได้ทำก็สามารถที่เคลียร์จบไปได้ด้วยดีนะคะก็ถือว่าดีนะคะตัว The Chariot เนี่ยมันให้ความรู้สึกเหมือนมีความเป็น leadership แบบแปลว่าอะไรแปลว่าบางครั้งงานที่เราได้รับมอบหมายเนี่ยนะคะเราอาจจะต้องเป็นคนเข้ามามีบทบาทสำคัญ นะคะในการที่ leading อ่ะนำทางอะไรประมาณนั้นหรือนำทีมเนี่ยนะคะมันถึงจะมีโอกาสที่จะสำเร็จได้ก็ประมาณนั้นนะซึ่งนั่นรวมไปถึง ความรับผิดชอบด้วยถ้ามองในแง่ดีก็แปลว่าก็เป็นโอกาสหนึ่งที่เราจะได้แสดงความสามารถในการเป็นผู้นำ นะคะได้รับการยอมรับเนี่ยเห็นไหมชื่อเสียงหรือโปรโมชั่นเพราะสำหรับบางท่านชาวราศีสิงห์เนี่ยมีโอกาสที่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วย ตรงเนี้ยนะคะ ได้รับการตำแหน่งอาจจะต้องแต่เวลามันจบด้วย3ดาบไม่ค่อยดีแปลว่าสำคัญก็คือว่าไอ้ตำแหน่งที่เราได้บางทีมันอาจทำให้เราต้องย้าย ต้องมีการเปลี่ยนแปลงและโยกย้ายอาจจะย้ายสถานที่ย้ายที่ทำงานย้ายที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งตรงนั้นอาจจะทำให้เรารู้สึกอึดอัดขัดใจเล็กน้อยนะคะบางทีคือแบบฉันก็ยังอยากอยู่ที่เดิมอะไอ้คำว่าย้ายนี่บางทีอาจจะต้องย้ายไปไกลๆอย่างนี้ก็มีนะ ย้ายไปอีกที่นึงหรือแบบ อาจจะไปซีกโลกก็ได้นะหมายถึงว่าอาจจะต้องย้ายไปทำงานต่างประเทศหรืออาจจะไปดูงานอะไรเงี้ย แต่จะต้องมีช่วงนึงอ่ะที่คุณจะต้องไปที่ไม่ได้อยู่กับที่อะไรประมาณนั้น นะ <laughs> เพราะฉะนั้นบางทีมันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกแหมเหมือนได้ก็ได้ไม่เต็มร้อยอ่ะเหมือนก็ได้อย่างเสียอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับบางคนแต่ว่าคือถ้าพูดถึงเรื่องของหน้าที่อะไรกันนะหน้าที่ความรับผิดชอบเนี่ยบางทีตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นก็ความรับผิดชอบก็มากขึ้นด้วยบางทีไอ้ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ พอต้องย้ายอะไรบางคนก็อาจจะไม่ค่อยชอบไงเพราะว่าการโยกย้ายบางครั้ง มันลำบาก มันลำบากมันทำให้เราคิดหนัก แต่ว่าถ้าอยากได้ตำแหน่งก็ต้องไปประมาณนั้นก็เป็นเงื่อนไขอะนะ ซึ่งจริงๆแล้วก็ต้องคิดแหละมันคุ้มค่ากับตัวเราป่ะคุณได้ไพ่สีดาบด้วย แปลว่าคุณเองก็ต้องเป็นคนคิดพิจารณาเรื่องการเลื่อนตำแหน่งในครั้งนี้เนี่ยจะไปหรือไม่ไป <laughs> คิดเองจริงๆสามดาบให้รู้สึกมันผิดหวังอะ disappointed อะ ผิดหวังเพราะรู้สึกเหมือนกับว่า เราอาจจะรู้สึกมันเหมือนความไม่จริงใจอะไรอย่างนี้ด้วยก็ได้นะทำไมถึงต้องเป็นอย่างนั้นทำไมถึง คือเขาเรียกอะไรให้มันเหมือนกับมันเหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีไม่สุดอะไรประมาณนั้น <laughs> นะคะแต่เอาเป็นว่าในเรื่องของการเติบโตในหน้าที่การงานถือว่าดีในด้านหนึ่งเนาะ การมีที่ยอมรับนับถืออะไรเงี้ยการประสบความสำเร็จของเรานะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของ บางทีมันสำหรับบางท่านก็อาจหมายถึงว่าการที่คุณ completion อ่ะอีกหนึ่งความหมายของ the world ว่าอะไร complete มันจบแล้วไงแปลว่าคุณต้องไปเริ่มอะไรใหม่ๆนะก็ต้องไปทำอะไรใหม่ๆอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่แม้แต่ซึ่งอาจจะทำให้เราต้องเปลี่ยนการใช้ชีวิตด้วยนะนี่อาจจะเป็นอีกสารหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าแม่มันเป็นข้อเสนอที่ มันอาจจะเป็นการบีบบังคับไกลๆด้วยนะที่คุณปฏิเสธไม่ได้ด้วยนะบางทีสำหรับบางท่านนะปฏิเสธไม่ได้ด้วยเหมือนว่าบอกให้ไปก็ต้องไปอ่ะ มันเหมือนถูกสั่งถูกบีบบังคับด้วยนะ ถามว่าดีไหมมันก็ไม่ค่อยดีอย่างที่บอกเนาะแต่เอาเป็นว่าคือถ้าในลักษณะหน้าที่การงานถ้ามองในเรื่องของตำแหน่งก็ถือว่าดีนะแต่เรื่องของการไปทำงานหรือ physical ทั้งหลายมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีก็ได้เนาะ ทีนี้มาดูในเรื่องของสำหรับใครที่อยากจะปรับเปลี่ยนงานหรือกำลังมองหางานใหม่ในช่วงนี้นะมีโอกาสที่ได้ offer นะก็ได้ไพ่ Knight มาด้วยนะก็อาจจะได้ เขาเรียกอาจจะกว่าจะได้ใช้คำนี้แบบ <laughs> กว่าจะได้ นะคือมันค่อนข้างที่จะนานสำหรับบางท่านนะเนี่ยไพ่ตัวนี้นานนะเป็นตัวที่บอกให้นานกว่าจะตกลงนานกว่าจะได้ข้อสรุปหรือนานกว่าจะได้ข้อยุติกว่าจะได้ offer มาเพราะนั้นก็ take time ใช้เวลาเหมือนกันแต่ว่าก็โอเคแหละก็ถือว่าคุ้มค่าเหนื่อยนะคะ แน่นอนว่าถ้าคุณได้ที่ใหม่ได้ข้อเสนอของที่ใหม่เนี่ยคุณก็ต้องไป ลาออกจากที่เดิม ก็จะลักษณะนั้นแปลว่าไปแน่นอนแปลว่า offer แปลว่าอะไรแปลว่า โอกาสที่จะเปลี่ยนงานค่อนข้างที่จะสูงเนาะ สำหรับเรื่องการเงินจริงไพ่เงินมันไม่ค่อยขึ้นนะคะ เวลาที่ไพ่เงินไม่ขึ้นมันก็อาจจะไม่ได้เป็นส่วนที่โฟกัสหรือสิ่งสำคัญแต่ว่าไม่ได้แปลว่ามันก็หายไปจากชีวิตก็คงไม่ใช่นั่นแปลว่าเรื่องการเงินอาจจะไม่ได้ลำบากนะก็สามารถควบคุมหรือ control ได้นั่นเองอย่างที่บอกว่าถึงขนาดเลื่อนตำแหน่งนี่ก็แสดงว่า มันมีเรื่องของการประสบความสำเร็จด้วยไงเพราะฉะนั้นมีชื่อเสียงมีที่รู้จักเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินมันก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาสักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่าเอ้ยแต่ช่วงนี้มันก็ยังลำบากเรื่องการเงินนั่นแปลว่าคุณเองยังมีความพยายามยังไม่มากพอบางทีเราอาจจะต้องดิ้นรนให้มากกว่าเดิมนะคะ ดิ้นรนขวนขวาย The Chariot จะหมายถึงการโฟกัสด้วยนั่นแปลว่าคุณจะต้องแบบ ถ้ามันยังไม่สำเร็จแปลว่าเราเองอาจจะวอกแวกเราอาจจะทำนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายหรือเราอาจจะ แก้ปัญหาไม่ตรงจุดด้วยก็ได้อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราเองก็ต้องพิจารณาให้ดีนะคะบางครั้งบางคราวอุปสรรคที่มันเข้ามาเนี่ยมันก็ยังแบบไม่หายไปไหนอ่ะถ้าคุณไม่แก้ เหมือนกับ เขาเรียกอะไรวะคือปัญหามันอยู่ตรงหน้าแต่กว่าจะเจออ่ะ บางคนก็เส้นผมบางภูเขานะกว่าจะเจอกว่าจะหาเจอกว่าจะแก้ได้ก็ใช้เวลา นะคะก็จะลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ยังผิดหวังเนี่ยคุณยังมีไพ่ผิดหวังมี disappoint ในเรื่องของการทำงานนั่นแปลว่าบางทีเราต้องแบบมุ่งมั่นและตั้งใจให้มากกว่าเดิมแล้วก็ เอาแค่เรื่องเดียวนะเอาดีแค่ด้านเดียวนะอย่าจับฉ่ายนะคะ อย่าไปลองผิดลองถูกอะไรให้มันเยอะแยะมากมายนะคะเอาแค่อย่างเดียวเอาแค่เรื่องเดียว ให้มันดีจะดีกว่านะคะให้โฟกัสเป็นเรื่องๆไปนะ มาดูในเรื่องความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่าในช่วงนี้สำหรับคนโสดแหมไพ่คนโสด คือถ้าเป็นไพ่คนโสดเนี่ยถามว่ามีคนชอบมันก็มีคนชอบนะเพียงแต่คุณอาจจะค่อนข้างที่จะแบบ สนุกสนานใช้คำนี้ดีกว่านะเนื่องจากว่าคุณอาจจะเป็นคนที่เพื่อนเยอะเป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดที่จะผูกมัดอะไรกับใครหรือบางทีเนี่ยอาจจะหมายถึงก็มีคนชอบแหละแต่ว่า ก็แค่ชอบปะอาจจะรู้สึกปลื้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้าให้เป็นแฟนก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะคะสำหรับบางท่านนี่คืออาจจะมีแฟนอยู่ก่อนแล้วแล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กับคนอื่นนะแฟนอาจจะเป็นคนเจ้าชู้นะก็เลยทำให้บางทีก็เรื่องไม่ค่อยสมหวังกับเรื่องความรักสักเท่าไหร่เวลามีไพ่สามดาบเข้ามาเนี่ยมี2ถ้วยด้วยเนี่ยแปลว่ามือที่3มันขึ้นนะ โอกาสที่จะเลิกราหรือแยกย้ายอ่ะค่อนข้างที่จะสูงนะตัว6ดาบมันเป็นตัวที่บอกในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะซึ่งจริงๆก็ไม่อยากเปลี่ยนแต่ก็ต้องเปลี่ยนบอกคือบางทีเขาอาจจะชอบคนอื่นมากกว่าเราเขาไม่ได้จริงใจกับเรา <laughs> แบบไม่อยากจะเอาคำพูดอาจารย์มาพูดนะแต่เอาเป็นว่าคือเรื่องที่ผ่านมามันก็เพียงพอที่จะพิสูจน์ให้ดูแล้วว่ามันไม่ใช่รักที่แท้จริง เนี่ยนะเพราะฉะนั้นเราก็ไปเริ่มต้นใหม่จะดีกว่า นั่นแหละ คือยังมีคนอื่นให้เลือกอีกเยอะถ้าพูดในลักษณะนี้นะเพราะฉะนั้นคนที่มีแฟนแล้วโอกาสที่เลิกกับแฟนก็มีเรื่องของปัญหามือที่3ก็ชัดเจนนะคะการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้เนี่ยแน่นอนมันจะต้องทำให้เราแบบเสียใจก็จริงเสียน้ำตาก็จริงนะแต่ว่าเราคุณก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเรื่องของความสัมพันธ์เอาจริงๆนะสำหรับบางคู่คือก็เลือกที่จะทนอยู่ก็ใช่นะแต่ลักษณะของไพ่นี่คือแบบเขา ก็บอกว่ามันแน่นอนหรอกมันต้องมีน้ำตาต้องมีความเสียใจแต่ว่าคุณก็ต้องพิจารณาดูแล้วกันว่า มันคุ้มค่าพอที่จะอยู่ตรงจุดนี้หรือเปล่า นะคะ บางครั้งเราเองต้องมีความหนักแน่นด้วยนะจริงๆแล้วอะเรื่องบางเรื่องที่มันจบไปแล้วเนี่ยคุณไม่สามารถจะกลับย้อนกลับมาได้แล้วนะ มันกลับไม่ได้หรอก ชีวิตเราต้องเดินหน้าต่ออย่างเดียวนะ เดินหน้าต่อไปนะคะโอกาสที่จะเจอคนใหม่มีอีกเยอะ นะคะสำหรับบางคู่เนี่ยอาจจะเลือกที่จะพักความสัมพันธ์ก็ได้นะบางคนนี่ก็แยกกันอยู่อะ แยกกันอยู่ไปก่อนพักเรื่องความสัมพันธ์ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่ท้ายสุดก็ต้องเลิกอยู่ดีแหละคือในใจก็รู้ว่าต้องเลิกไงแต่เวลาแบบให้เวลาอะไรเงี้ย <laughs> มันก็ฟังดูดีไงใช่ไหมเอาคุณเชื่อไหมล่ะไอ้ประเภทว่า ห่างกันสักพักนึง ให้เวลา คิดแต่ละคนอย่างเงี้ย เลิก 100% นะ มันแบบ มันยากอะคุณเข้าใจป่ะโดยเฉพาะเรื่องของการที่แบบทำใจอะสำหรับบางคนบอกให้อภัยได้ถ้าคุณให้อภัยได้มันก็คงไม่มีปัญหาใช่ป่ะ มันคงไม่มีปัญหาแต่ลักษณะไพ่นี่คือแบบ คือรู้ทั้งรู้เนาะเรารู้ทั้งรู้อยู่แล้วแหละต่อให้เราพยายามป้องกันพยายามอะไรระมัดระวังแล้วก็ตามเนี่ยคือถ้าใจเขาไม่อยู่กับเรามันก็เป็นเรื่องยากแต่ว่ามันจะมีปัญหาสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วคนที่แต่งงานแล้วมีลูกแล้วเนี่ยก็จะมีปัญหาในช่วงนี้นะบางครั้งเนี่ย มันก็จะตัดสินใจได้ยากกว่านะคะตัดสินใจยากนะคะแต่ว่า บางทีเนี่ยอย่างที่บอกไงคะว่า และตรงนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขตรงว่าถ้าคุณมีลูกแล้วเนี่ยการตัดสินใจแยกกันอยู่แล้วทำหน้าที่แค่พ่อแม่เนี่ยนะคะมันก็ อาจจะได้แค่นั้นนะตรงนี้แยกทางกันอยู่สำหรับคนที่มีครอบครัวนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่แต่งงานเนี่ยแหละโอกาสที่จะเลิกก็ค่อนข้างที่จะแบบจะเยอะอะคือคุณไม่มีข้อผูกมัดอะไรนึกออกไหมมันไม่ได้มีความผูกพันอะไร ขนาดคนมีลูกแล้วยังแยกกันอยู่เลย ใช่ไหม อยู่เพื่อลูกอะไรประมาณนั้นน่ะ ทำหน้าที่ของใครของมันอะไรประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดว่าคุณแค่เป็นแฟนยังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยโอกาสที่จะเปลี่ยนใจก็เยอะค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรนะคะเพราะอะไรเพราะอย่างที่บอกไงคะว่าบางครั้งเนี่ยคือ คนเรามันเลือกได้อะ ชีวิตเลือกได้เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเราเองก็ต้องรู้จักที่จะรักตัวเองเคารพตัวเองบ้างนะคะ อย่ามัวแต่ให้คนอื่นมาทำให้เราเสียใจ เนาะ <laughs> นะคะนอกจากนี้เนี่ยนะคะมันยังหมายถึงว่า ถ้าเกิดว่าตัวเราเองนะถ้าคุณเป็นคนเจ้าชู้เองเนี่ยนะสมมติชาวราศีสิงห์เป็นคนเจ้าชู้คือเหมือนกับรู้ตัวอยู่แล้วเป็นคนเจ้าชู้นะคะ เพียงแต่ว่าเป็นการเจ้าชู้ในลักษณะที่ว่าป้องกันตัวเองไงแปลว่าคุณมีเพศสัมพันธ์อะไรกับใครเนี่ยคุณต้องป้องกันตัวเองอยู่ตลอดเวลาเพื่อไม่ให้ถูกจับ <laughs> นะไม่ให้ถูก ไม่ต้องแบบลงหลักปักฐานอะไรกับใคร ก็ประมาณก็เขาเรียกอะไร one night stand ใช่ไหมซึ่งแน่นอนว่าแบบนอนกับคนนี้แล้วก็เลิกคือไม่ได้คิดจะผูกพันอะไรกับใครด้วย นะสำหรับชาวราศีสิงห์บางท่านเป็นคนเจ้าชู้พอสมควรนะอย่างที่บอกเนี่ยบางทีคนโสดก็คือคนโสดอะโสดแล้วแบบไม่ได้แบบต้องการที่จะผูกมัดหรือผูกพันอะไรกับใครมันอาจจะเป็นเพราะว่าเรายังไม่พร้อมก็ได้นะ ยังไม่พร้อมถึงแม้ว่า เนี่ยมันมีโอกาสที่ถูกบังคับให้แต่งงานไงนั่นคือสาเหตุที่คุณต้องป้องกันนะเวลามีเพศสัมพันธ์คุณต้องป้องกันไม่งั้นคุณก็จะถูกฟอร์สตรงนี้ได้ด้วยซึ่งนั่นอาจจะเป็นสิ่งที่ ไม่ต้องการคุณไม่ได้ต้องการให้มันเกิดขึ้นไงเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่านั่น มันเป็นความอึดอัดมันเป็นสิ่งที่อะไรก็ตามที่ถูกบีบบังคับอ่ะมันก็จะทำให้อึดอัดอึดอัดและสุดท้ายก็จะอยู่ด้วยกันไม่ได้ นั่นแหละเพราะนั้นเรื่องของความรักนึงมันก็ มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนหรอกคุณมันมีไม่กี่เงื่อนไขไม่กี่ข้อก็ดูว่าเราอ่ะตรงกับเงื่อนไขไหนลักษณะของไพ่เองก็เป็นแค่ชี้แนะแนวทางชี้นำได้เท่านั้นเองหรือก็แนะนำได้เท่านั้นเองนะคะคือถ้าไม่ใช่ตัวเราก็ต้องเข้าใจนะถ้าไม่ใช่ตัวเราที่เป็นคนเจ้าชู้นั่นแสดงว่าคุณกำลังมีความสัมพันธ์กับคนที่เจ้าชู้แต่ถ้าตัวคุณเองเป็นคนเจ้าชู้นั่นแปลว่าคุณเองก็ไม่พร้อมที่จะผูกมัดอะไรกับใครก็แค่นั้นเองนะคะนะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีสิงห์ทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ